ขอทำใจแป๊บนึง ฉันทำอะไรลงไป คือเปรี้ยว เปรี้ยวมาก ไม่อยากจะคิดเลยว่าคืนนี้จะได้นอนไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DiaLY นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำยำมะนาวกันนะคะ ก็มีน้องๆขอมาบอกว่าอยากดูพี่ลี่ทำยำมะนาวนะคะ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำมะนาวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูแต่จะบอกว่าเป็นร้อนในค่ะ เนื่องจากเหล็กจัดฟันแทงปากนะคะ ก็เลยเป็นแผลตรงนี้ ก็อาจจะกินได้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ายำมะนาวของพี่ลีจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่ามีมะนาวอยู่ในตู้ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ามีมะนาวไหม แต่จำได้ว่าเคยซื้อมาไว้เยอะมาก ไม่อยากจะให้ดูตู้เย็นเลย ตู้เย็นไม่มีอะไรเลยค่ะ โอ้ ทุกคน เรามีมะนาวอยู่1ถุงใหญ่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำยำมะนาวกันดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำยำมะนาวกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอามะนาวมาหั่น อาจจะได้ยินเสียงตู้เย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ตู้เย็น ขั้นตอนแรกเราจะปอกเปลือกมันก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบกินเปลือกมัน ถ้าไม่เป็นร้อนในนี่น่าจะอร่อยมากเลยนะ ก็หั่นแล้วแต่แบบ หั่นตามใจว่าชอบกินแบบเล็กแบบใหญ่นะคะ ส่วนตัวพี่ลี่จะหั่นแบบนี้ เคยทำกินประมาณ 2-3 ครั้งแล้วแหละ มีเปลือกอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า มีนิดเดียว มีคนเรียกร้องคลิปทำอาหารเยอะมาก เดี๋ยวเอาไว้แบบ วันไหนไปซื้อของเข้าตู้ก่อน เดี๋ยวจะทำคลิปทำอาหารนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในตู้ไม่มีอะไรเลย บางคนเขาก็อาจจะแบบ บางคนเขาไม่ชอบปอกเปลือกนะ เขาก็ชอบแบบหั่นไปเลยอะ แต่ส่วนตัวไม่ชอบเพราะว่ามันขม แต่ก็แล้วแต่คนอะ บางคนเขาก็ใส่เป็นลูกไปเลยนะ แล้วก็ ไม่ต้องมาหั่นเล็กๆแบบนี้ แต่แบบ มันเปรี้ยวเกิน โอเคค่ะ นี่ก็คือเห็นไหมนี่ก็คือมะนาวที่เรา หั่นไว้ เอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกินไม่หมด ขั้นตอนต่อไปก็คือ การปรุงของเรานะคะ แล้วก็จะใส่ ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็ใส่รสดีนะคะ ไม่รู้ว่าสูตรไหนไปทำแบบนี้นะคะ แต่แบบ ชอบกินแบบนี้ แล้วก็ใส่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกนะคะ ใส่พริก ก็บางคนอาจจะใส่แบบใส่เกลือนะคะ แต่พี่ดีใส่น้ำปลา จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือหน้าตายำมะนาว ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูนะคะ แต่เดี๋ยวจะขอทำซีเรียลไปด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวปวดท้อง ยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะกลัวปวดท้องนะคะ แล้วเราก็จะกินซีเรียลกับ เวย์นะคะ ไม่รู้ว่ามันเข้ากันไหมแต่จะกิน แล้วเราก็จะเท เวย์ของเรา ลงไปในซีเรียล ประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน เราก็ได้ยำมะนาวของเรามาแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนยำมะนาว ยำมะนาว แบบน่ากินมาก แต่เราจะกินซีเรียลของเราก่อนนะคะ เพราะว่า เรากลัวปวดท้อง เจ็บปากอะ ขนาดกินซีเรียลยังรู้สึกเจ็บปาก โอเค เราจะมาเริ่ม กินยำมะนาวของเรานะคะ ตอนนี้ รู้สึกว่า คืนนี้ต้องเข้าห้องน้ำ คำแรก เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจนเสียงหายอ่ะ อร่อยนะแต่มันแบบ มันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากเลยอะ รอบหลังเดี๋ยวรอบหลังคงจะต้องแบบหั่นมะนาวให้เล็กลงกว่านี้ แต่เห็นคนเขากินแบบเป็นลูกเลยอะไม่รู้กินได้ไง เปรี้ยวจี๊ดเลย คำที่สองค่ะ แล้วประเด็นคือทำเยอะเลยนะ ขอทำใจแป๊บนึง ฉันทำอะไรลงไป คือเปรี้ยวเปรี้ยวมาก ไม่อยากจะคิดเลยว่าคืนนี้จะได้นอนไหม แล้วคือมันโดนปากตรงที่มันเป็นแผลโคตรแสบ คิดผิดคิดถูกเนี่ยทำวันนี้มาทำวันนี้เนี่ย ขอซีเรียลคำหนึ่ง ลงคลิปไปไม่รู้ว่าคลิปแจ้งเตือนหรือเปล่าน่าจะไม่แจ้งเตือนหรอก ลงคลิปใหม่ไปนะคะ เมื่อวาน แล้วก็เมื่อวานก่อนลงคลิปไป อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยจนเสียงหาย เป็นเมนูที่แก้ง่วงได้ดีมาก ใครรู้สึกง่วงๆทำเมนูนี้แบบ ตื่นนะคะมีคนบอกว่าพี่ลี่ทำหนึ่งวันหน่อยว่าพี่ลี่ทำอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมอะเพราะว่าหนึ่งวันของพี่ลี่ก็ ตื่นมา บางวันก็ไม่ได้กินข้าว แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> กลัวมันจะน่าเบื่อ เพราะว่ามันแบบไม่ได้ทำอะไรแบบตื่นมาอาบน้ำ กินข้าว แล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วแหละ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนอ่ะหนึ่งวันอ่ะ กลัวมันจะน่าเบื่อเพราะมันก็อยู่แต่ในบ้านอ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละหนึ่งวันก็จะแบบคล้ายๆอย่างนี้แหละ บางทีก็ลงมาทำอะไรกิน ซักผ้าดูหนังอะไรอย่างนี้ไปเรื่อย กินคำใหญ่ๆเลย เปรี้ยวแบบบอกไม่ถูก แต่มันอร่อยนะ มีใครเคยกินยำมะนาวบ้างอะ คอมเมนต์บอกหน่อยดิ วิธีสูตรหรืออะไรเงี้ยทำกันแบบไหนอะ เหลือโคตรเยอะอะ ดูท่าทางน่าจะทับนะ ดูท่าทางน่าจะทำ ดูท่าทางน่าจะกินไม่หมดนะคะ พอแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวท้องเสีย ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DiaLY ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย